เคยรู้สึกไหมว่าพยายามแทบตาย แต่กลับไม่เป็นที่สังเกต เคยเห็นผึ้งตัวน้อยที่เดินต้วมเตี้ยมในป่าใหญ่ไหม เขาไม่เคยรีบร้อน แต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่ง วันหนึ่งเขาเจอกับผีเสื้อที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันบินไม่ได้แล้ว ทุกคนบอกว่าฉันอ่อนแอ ผีเสื้อน้อยตัดพ้อ ผึ้งตัวนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วบอกว่า ฉันก็ไม่ได้เร็วอะไรหรอก แต่ฉันก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ทุกวัน ฟังดูธรรมดาใช่ไหม แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น ผีเสื้อตัวนั้นฮึดสู้ เริ่มฝึกบินทีละนิด ทีละหน่อย ในไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เธอก็โบยบินได้สูงที่สุดในฝูง เรื่องนี้สอนอะไรเรา ความสำเร็จไม่ได้มาจากความเร็ว แต่มันมาจากความมุ่งมั่นต่างหาก ช้าแต่ชัวร์ยังใช้ได้เสมอ เคยไหมที่รู้สึกว่าฉันทำไม่ได้หรอก เลิกคิดแบบนั้น เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แล้วคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คิด จงเป็นเหมือนผึ้งที่เดินช้าๆ แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง และเป็นเหมือนผีเสื้อที่กล้าจะบิน แม้จะอ่อนแอ จำไว้ว่าหนึ่งก้าวเล็กๆ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ แล้ววันนี้คุณจะก้าวไปข้างหน้าเพื่ออะไร